อาลีตักมาคอลาโดใจอากาศโอ้ย แม่ได้ลุ้นครับจังหวะนี้ครับ จังหวะใจอากาศของเปาโลคอลาโดครับ โอ้ คอลาโดชิงมาสวยพลากร ไปแล้วครับพลากร3 รุม 1ครับไปแล้วครับพลากร เดี๋ยวพลากรเลือกเปิดไหมเปิดมาคอลาโดไม่ถึงครับ หลุดมาครับตรงนี้ศุลกากร ไม่ฟาวครับ แล้วเปิดมาแล้วยิงโอ้โห โอ้ ฟาวชัดเจนครับจังหวะ อ้าว
ครับเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
เรียบร้อยครับเอาคุงมานครับโอ้โห AKM AKM วู้ มาดูภาพช้ากันสักครั้งฮะ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้จังหวะนี้ครับผู้ตัดสินไม่เป่าครับผู้ตัดสินบอกไม่ตายไม่เป่าฮะ สักครู่นะฮะ ดูภาพ ภาพช้าแป๊บนึง อุ้ย อ่า เออ เออ ล้ำหน้าครับแต่ ไม่ล้ำครับอลงกรณ์ อลงกรณ์จอนาทองครับเรียบร้อยครับประตูที่3ของไก่ยูไนเต็ดครับ สวย
ครับ